อ่าครับผมก็สวัสดีทุกๆคนนะครับผมอ่ามาพบกับผมนะครับช่องสมชายบิตคอยนะครับ ก็ห่างหายกันไป นานพอสมควรนะครับ ก็ติดเรื่องงานนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาว่างสักเท่าไหร่นะครับ อ่า ผมก็จะมาแนะนำนะครับเว็บคริปโตนะครับ Cryptotab Browser นะครับ ก็จะเป็นเว็บตัวนี้นะครับ เป็นเว็บสายฟรีนะครับ เป็นเว็บสายฟรีที่ เปิดมาค่อนข้างที่จะนานเลยเนาะผมก็ แนะนำ มาก็หลายคลิปแล้วตั้งแต่เริ่มต้นน่ะ ตั้งแต่ผมเริ่มต้นทำช่องผมก็แนะนำมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นบัญชีตัวที่สองของผมเลยเนาะ <laughs> บัญชีแรกผมไปทะลึ่งนะครับ ไป อ่าไปยังไงอ่ะเขาเรียกไงอ่ะกดให้มัน เนี่ย <coughs> ถ้าในโทรศัพท์มันจะมีตัวนี้นะครับอ่าคาวคาบูทนะครับคาบูทผมไปใช้สคริปต์ run ให้มันกด boost อยู่ตลอดนะครับ ผมไปทะลึ่งมันแล้วก็ <coughs> มันก็แบนบัญชีผมอันนี้บัญชีใหม่ผมนะครับ แต่ว่าผมก็ถอนไป หลายรอบแล้วแหละนะครับ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งพันซาโตชินะครับผม อ่าเดี๋ยวผมให้ดู อ่า อะไรอะแป๊บหนึ่งนะครับ ประวัติการถอนนะครับ ประวัติการถอน โอเค อ่านี่ครับ ประวัติการถอนผมถอนไปที่อ่าสามพันสามร้อยซาโตชินะครับ สามพัน แปดสิบอ่าซาโตชิหรือ BTC นั่นแหละนะครับนะ โอเคนะครับก็อันนี้ผมก็จะถอนได้แล้วเนาะ อ่า ผมมีอยู่ สองพันสองร้อยแปดสิบหก นะครับ อ่าโอเคผม แล้วก็ผมได้ขุดบน วี พี เอส นะครับ วี พี เอส หรือ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ Windows Windows วี พี เอส ประมาณนั้นเลยนะครับ Windows Server เออเนาะ ผมก็พูดไปเรื่อยนะครับ ติดติดขัดขออภัยด้วยนะครับ ผมขุดใน Windows Server ผมก็เช่า วี พี เอส มานะครับ ก็คือเป็นเครื่องจำลอง นะครับ เป็นเครื่องจำลองของระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ผมก็ไปเช่ามาถามว่ามันคุ้มไหม มันก็ไม่คุ้มหรอกนะครับ อ่า เพราะว่าสเปคมันได้มาน้อย สอง core นะครับ อ่า ซี พี ยู สอง core แรม สอง กิกนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะน้อยนิดนึงนะครับผม อ่า แต่ก็ผมก็เอามาขุดนะครับ ขุดเล่นๆนะครับ เพราะว่าบางที อ่า มันก็ช่วยได้พอสมควรนะครับ ใครมีคอมพิวเตอร์แรงๆนะครับ ใครมีคอมพิวเตอร์แรงๆก็สามารถนำมา ขุดได้นะครับ ตอนนี้ผมใช้เป็นโน้ตบุ๊กนะครับ เป็น Ryzen ห้า นะครับ Ryzen ห้า รหัสอยู่ที่ สามพัน สามพัน กว่าๆนะครับนะ อ่า Ryzen Ryzen ห้า ตัว Gen สาม นะครับ แล้วก็ใช้การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหก หกศูนย์ นะครับผม อ่า แต่ตัวเบราว์เซอร์ตัวนี้มันจะใช้ทรัพยากร จาก ซี พี ยู นะครับ ส่วนมากมันจะกิน ซี พี ยู นะครับ ตอนนี้ผมปิดอยู่นะครับ เพราะว่าผมอัดคลิปอยู่ ถ้าผมเปิดเนี่ย มันอาจจะแหลกได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น ซี พี ยู บนโน้ตบุ๊กไม่ใช่บนเดสก์ท็อปนะครับผม โอเค ผมก็มาพูดคร่าวๆนะครับ ก็วิธีการขุดนะครับ เพื่อนๆมาเป็นสมาชิกหรือเป็นพันธมิตรกับผมเนี่ยนะครับ ก็มาช่วยกันขุดนะครับผม มาช่วยกันขุดนะครับ ตอนนี้ผมมีสมาชิกที่เป็นพันธมิตรกับผมอยู่แล้วนะครับ ก็ สองร้อยแปดสิบสาม คนนะครับ ก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนะครับ กดลิงก์ใต้คลิป อ่า มันก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ อ่า เพื่อนๆกดลิงก์มานะครับผม ถ้าใช้บนคอมพิวเตอร์นะครับ ผมกดลิงก์มาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ บนโทรศัพท์ก็สามารถกดได้เหมือนกันนะครับ อันนี้สำหรับคอมพิวเตอร์เพื่อนๆก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ ส่วน อ่า Android ก็กดตรงนี้นะครับ iOS ก็สามารถขุดได้เหมือนกันนะครับ บนมือถือนะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆเข้ามานะครับ เข้ามาก็มันจะ ให้เราใส่อีเมลนะครับ อีเมลที่เราจะพ่วงในการขุดนะครับ เกิดว่าเราอยากเรามีความรู้เกี่ยวกับ วี พี เอส นะครับ อยากเช่าเครื่องมาอีก เราก็เอาเมลเดิมเนี่ยไปกรอกนะครับ อ่า ไปกรอก แนะนำว่าเอาไปกรอกนะครับ ใช้หลายๆเครื่องได้ยิ่งดีนะครับ ยิ่งขุดได้เยอะนะครับ อ่า ก็สมมติมีคอมพิวเตอร์ สาม เครื่องนะครับ เพื่อนๆก็ต้องใช้เมลเดียวกันนะครับ มาช่วยกันขุดมันจะได้เร็วหน่อยนะครับ อ่า โอเคนะครับ ผมวิธีการขุดนะครับ ผมขอสาธิตเป็นใน วี พี เอส แล้วกันนะครับ ผมเพราะว่าถ้าผมเปิดใน คอมพิวเตอร์ผมเนี่ย ผมกลัวมัน lag นะครับ อ่า ผมจะเข้าไปใน Windows จำลองนะครับผม อ่า นี่เลยนะครับ อันนี้ผมเช่ามานะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ ก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์เนี่ยครับผม แต่ว่ามันทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถึงเราจะปิดโน้ตบุ๊กไปแล้ว แต่เราก็ตัวเนี้ยตัว วี พี เอส เนี่ยมันก็ยังทำงานอยู่นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจนกว่า มันจะหมดอายุนะครับ เราเช่ามากี่วันก็อยู่ได้เท่านั้นเลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ตอนนี้ผมเปิดเต็ม max เลยนะครับ เพื่อนๆล็อกอินเข้ามานะครับ ถ้ามันเข้ามาเป็นหน้าแรกอย่างนี้นะครับ ถ้ามันเข้ามาเป็นหน้าแรกอย่างนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมากดตรงนี้นะครับ ของเพื่อนๆมันจะเป็นสี อ่า สีจืดๆอย่างนี้นะครับ สีจืดก็ให้เพื่อนๆคลิกตรงนี้นะครับ อ่า มันก็จะเด้งมาสู่หน้านี้นะ อ้าว กาทิ้งซะงั้น <laughs> สักครู่ครับ อ่า โอเค นะครับ พอเข้ามาหน้านี้ในเมื่อเพื่อนๆล็อกอินอะไรเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ อ่า เดี๋ยวสักครู่นะครับ เพราะว่าสเปคมันน้อยมันอาจจะช้าหน่อยนะครับ อ่ะสักครู่ครับสักครู่ เหมือนมันจะค้างๆไงไม่รู้ อ่าโอเคเดี๋ยวผมเปิดสักครึ่งหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับเผื่อมันอ่ารีโมทมันจะ อ่าบักบักนะครับพอเพื่อนๆล็อกอินมาหน้านี้นะครับอย่าเพิ่งเปิดตัวนี้นะผมแนะนำว่าเพื่อนๆมาที่สามขีดตรงนี้นะครับ สามสี่ขีดเนี่ยให้เราเลื่อนลงมาดูว่ามันมีอีเมลเราไหมนะครับอ่าถ้าขึ้นอีเมลอย่างนี้ก็คือว่าล็อกอินเรียบร้อยถ้าเกิดยังไม่ขึ้นนะครับให้เพื่อนๆกาทิ้ง ออกเลยนะครับแล้วก็เข้ามาใหม่แล้วก็เข้ามาดูถ้าขึ้นก็ถือว่าล็อกอินเรียบร้อยจากนั้นก็เพื่อนๆเปิดขุดได้เลยนะครับใครมีสเปคที่สูงก็กด max ไปเลยนะครับใครที่บอกว่าเออจะเหลือไว้ทำนู่นทำนี่ก็กดไว้สักครึ่งหนึ่งนะครับอ่าใครที่อยู่บ้านนะอยู่บ้านแล้วเปิดคอมพิวเตอร์ทิ้งไปวันๆหรือเล่นเกมเล่นดู YouTube อะไรเนี่ยสเปคเหลือๆก็อ่ะเอามาขุดให้มันเป็นเงินซะนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวผมจะมาถอนให้ดูเหมือนกันนะครับ ผมจะมาถอนให้ดูนะครับอ่ากดมาที่ สามสี่ ขีดตรงนี้ครับ มาที่ตรงนี้ครับอ่านะครับการถอน BTC นะครับ จากนั้นนะครับ ช่องแรกเนี่ยก็คือใส่ address ของ Bitcoin นะครับกระเป๋า Bitcoin ของเรานั่นเองนะครับอันนี้ก็คือคุณจะถอนเที่ยวไหร่ตอนนี้ผมมีอยู่อ่า สองพันสองร้อยแปดสิบห้า BTC นะครับตรงนี้ก็ใส่ address ของ Bitcoin นะครับอ่าผมใช้กระเป๋าเป็นของ Bitkub นะครับ อ่าตอนนี้ไม่มีเงินนะครับผมถอนกินหมดแล้วนะครับช่วงเหรียญขึ้นนะ อ่ามาที่ BTC นะครับฝากเหรียญส่วนกระเป๋านี่เพื่อนๆรู้อยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับ อ่าส่วนการถอนนะครับ ก็เอา address มาวางตรงนี้เลยนะครับจากนั้นก็กดฉันไม่ใช่โปรแกรมนะครับกด withdraw เลยนะครับแล้วก็มันจะส่งเมลนะครับ ส่งอีเมลการยืนยันการถอนนะครับไปอย่างอีเมลที่เราทำการผูกกับเบราว์เซอร์ไว้นะครับนี่ก็คืออีเมลนี้เราไปกด confirm อะไรก็เรียบร้อยนะครับยืนยันการถอนก็ใช้เวลาการถอนอยู่ประมาณ อ่า หนึ่งถึงสอง วันนะครับแล้วแต่การจราจรณเวลานั้นด้วยนะครับโอเคนะครับใครอยากจะมาช่วยขุดผมหรือว่ามาเป็นพันธมิตรกับผมนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับเรามีกลุ่มไลน์เพื่อเพื่อเพื่อพูดคุยนะครับถึงผมจะไม่ค่อยได้เข้าไปพูดคุยสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมติดภารกิจนะครับโอเคนะครับก็เข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับหากผมพูดผิดหรือพลาดตรงไหนไปก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็สวัสดีครับผม